สวัสดีค่ะ เจอกับกบใน Channel โกปีกบนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง 5 ไอเทมนะคะที่เราใช้แล้วก็ชอบในครึ่งปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ แรกที่อยากพูดถึงนะคะเป็น Beauty Gadget ที่ เราว่ามันเป็นแบรนด์ที่ ทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์หนักมากๆ แบรนด์หนึ่งเลยนะคะ คือไม่ใช่เฉพาะ Beauty Blogger นะ แต่ว่า ยูทูบเบอร์สายไลฟ์สไตล์อ่ะ คือทุกคนต้องมีแบรนด์นี้เข้าอ่ะ นั่นก็คือ foreo นั่นเองนะคะ ตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือเป็น foreo ตัวเล็กตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Luna Play Plus นะคะ เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดที่ขายในเมืองไทยนะคะ ก็ราคาที่ Sephora เนี่ยจะอยู่ที่ 2,200 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อผ่าน kingpower นะคะ หรือว่าเว็บ his นะคะ his.in.th ราคาเต็มอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็มีลดบ่อยมากนะคะ ซื้อผ่าน kingpower ไม่ต้องมีไฟล์บินนะ สามารถสั่งผ่านแอป kingpower หรือว่าเว็บไซต์ kingpower ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราได้มาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ราคาแบบลบส่วนลดทุกอย่างแล้ว เราได้มาในราคา 1,400 บาท ซึ่งสำหรับเราอ่ะมันเป็นราคาที่โอเค แล้วก็ เราว่ามันก็เป็นราคาที่น่าลองอะค่ะ ต้องบอกว่าตอนแรกอะเราไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นนะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของแบบล้างหน้าไม่สะอาดสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านั่นแหละโดนสิงโดนเป็นทาสการตลาดไง แล้วก็พอเจอดีลที่มันโอเคเราก็เลยซื้อมาลองนะคะ ผลที่ได้จากการใช้ตัวนี้ อย่างแรกเลยนะ คือเรารู้สึกว่าผิวอะเรียบเนียนขึ้น สิวเซียนน้อยลงมาก คือสิวเซียนอะมันยังมีอยู่ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีแบบหน้าเราผลิตน้ำมัน แล้วเราเป็นคนที่รูขุมขนกว้าง มันก็ยังมีสิวเซียน แต่ว่า สิวเซียนมันจะไม่ได้โผล่มาเป็นตอๆค่ะ ปกติที่เราจะต้องลอกสิวเซียนบ่อยๆ พอเราใช้ตัวนี้เราแทบไม่ลอกสิวเซียนเลย สำหรับเราตัว foreo ตัวนี้ เราใช้มันแทนสครับนะคะ แต่มันให้ผลดีกว่าการใช้สครับอะงงไหม แต่มันก็มีข้อควรระวังในการใช้เหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องเลือก cleanser หรือว่าผลิตภัณฑ์แบบโฟมล้างหน้า สบู่ล้างหน้าเนี่ยที่มันอ่อนโยนจริงๆอะอย่าใช้กับโฟมล้างหน้าที่มันแบบ deep clean มากๆ เพราะมันจะทำให้หน้าของเราอะแห้งตึงมากๆ ผิวหน้าของเราจะเสียสมดุลนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ผิวแห้งหรือว่าผิวระคายเคืองง่ายอะช่วงแรกอะอย่าเพิ่งใช้ถี่ คืออาจจะต้องแบบวันเว้นวันหรือว่าวันเว้น2วันอะให้หน้าเราปรับสภาพกับไอ้เครื่องนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ไม่งั้นแบบหน้ามันจะแบบแห้งตึงมากๆนะคะ ถ้าให้แนะนำนะเราว่าสำหรับคนที่อยากจะลอง foreo แต่ว่ายังไม่อยากจะลงทุน เพราะว่ารุ่นที่แบบพวกอินฟลูเอนเซอร์เขาใช้กันมันก็แบบ 3 4 5 พันอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ ข้อจำกัดของตัวนี้ก็คือว่ามันปรับระดับความสั่นสะเทือนไม่ได้นะคะ แล้วก็ขนแปรงมันมีแค่แบบเดียว แล้วก็มันชาร์จไม่ได้นะคะ คือถ้า แบตมันหมดอ่ะ มันก็จะต้องเปลี่ยนถ่านโดยการเอาไขควงไขตรงก้นนะคะ แล้วก็จะใช้ถ่าน 3A เนื่องจากที่ว่าเราสามารถไขตรงตูดได้อะทาง foreo เขาก็จะไม่รับประกันตัวเครื่องนี้นะคะ เขาเคลมว่าสามารถใช้ได้ 400 ครั้งนะคะสำหรับเราตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เราใช้กับน้องด้วยก็คือ มันก็ยังใช้ได้อยู่ แบตมันก็ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะทำรีวิวเต็มๆสำหรับ foreo ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราว่าหลายคนก็น่าจะสนใจนะ แล้วก็มัน hype มากๆช่วงแบบ ปีที่ผ่านมาแบบเฮ้ยหรือว่าเราต้องใช้วะเฮ้ยมันจำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวนี้เต็มๆอีกคลิปหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงนะคะก็คือ
อันที่สอง
primer ของ Daiso ตัวนี้นะคะ Daiso Pore Minimizing Primer นะคะ เราเป็นคนที่ขาด primer ซิลิโคนไม่ได้ คือใช้ทุกวัน เพราะว่าเป็นคนที่รูขุมขนกว้าง แล้วก็ไม่มั่นใจ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ primer นะคะ แล้วก็ primer ที่เราชอบส่วนใหญ่อะ เราจะชอบ primer ที่ให้ finish เป็นแบบ matte นะคะ พอเกลี่ยแล้วมันจะรู้สึกลื่นๆ เป็นแป้งๆ เรา หา primer แบบนี้ใน drugstore ไม่ค่อยได้อะ primer ที่เราชอบใช้ก็จะมี Benefit กับตัว Smashbox นะคะ จนเรามาเจอตัวนี้ เฮ้ย คือมันให้ finish ที่ คล้ายกับที่เราชอบอะมันไม่ได้มีความหนึบหรือว่าความหนา พอเกลี่ยแล้วมันเบลอผิว แล้วมันก็แบบให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแป้งๆด้วยอะเราก็เลยหยิบใช้ตัวนี้บ่อยมากๆเลยอะค่ะ กับราคา 60 บาทแล้วอะมันดีเกินราคามากๆเลยนะคะ หลอดเล็กๆอย่างนี้นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 10 กรัมนะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ตามร้านไดโซนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีทุกสาขาหรือเปล่านะ เพราะว่า บางสาขาไปเราก็ไม่เจอนะคะ ตัวนี้เราได้มาจากไดโซเซ็นทรัลพระราม 2นะคะ ก็แนะนำนะสำหรับใครที่แบบมองหา primer ที่ถูกและดีนะคะ เพราะว่ามันถูกและดีจริงๆที่จะพูดถึงวันนี้นะคะ
ตัวที่ 3
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนทากันแดดทุกวันนะคะ นั่นก็คือกันแดดตัวนี้ของ senka ค่ะ senka White Beauty Serum in CC นะคะ ช่วงต้นปีเมืองที่มันมีดราม่ากันแดดแบรนด์หนึ่งอะค่ะ แล้วก็เราก็เข้าไปดูในแท็กใน Twitter เนาะ แล้วก็เราก็โดนป้ายยาเจ้าตัวนี้มา เขาบอกว่ามันเป็นกันแดดที่ทาแล้วให้ look glow ซึ่งมันก็ glow จริงๆนะ เพราะว่ามันในเนื้อมันอะเหมือนผสมแบบ shimmer ละเอียดละเอียดอะค่ะ แล้วเนื้อของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูก็คือใช้เป็น makeup base ได้ปรับ ให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเรารู้สึกว่าพอเราทากันแดดตัวเนี้ยแล้วเราตามด้วยแป้ง ไม่ว่าจะเป็นแป้งอัดแข็งหรือว่าแป้งผสมรองพื้นอะมันช่วยยึดเกาะให้พวกแป้งอะติดทนนานมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็ทำให้แป้งอะเซ็ตตัวกับผิวได้เร็วขึ้น คือมีความเป็นผิวไม่เป็นแบบแป้งลอยๆอะราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ หาซื้อง่ายตัวนี้เราได้มาตอนเซลล์ของ Lazada แบบ100ไปถึง 200อะยังไงก็ไปลองเช็คดูนะคะในแบบ Official Store ของแบรนด์ senka ใน Lazada แล้วนะคะสำหรับไอเทม
ก็หมด
Beauty ที่อยากจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะ ไอเทมต่อไปเป็นรองเท้านะคะ คือด้วยความที่เราอายุมากขึ้นอ่ะเราก็เริ่มให้ความสำคัญกับรองเท้ามากขึ้น เราได้ไปลองแบรนด์ Skechers ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าเกิดอยากหารองเท้าที่ใส่สบาย เดินได้นาน ไม่ปวดไม่เมื่อย เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพก็ให้ไป Skechers นะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมีแต่แบบอากงอาม่าหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแบบหลายลายมากๆเลยอะแล้วก็ มีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น มีความเป็นผู้หญิงสาวออฟฟิศอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะสำหรับรุ่นที่เราชอบนะคะก็คือรัดส้นรุ่นนี้ของ Skechers นะคะ ชื่อรุ่นว่า d'lites Cosmos อะค่ะ ลาย d'lites ของ Skechers เนี่ยก็คือเป็นลายที่มีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ ถ้าใครแบบติดตาม K-POP ต่างๆ คุณว่า EXO Red Velvet เคยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็น WayV หรือว่าในไทยเนี่ยก็จะเป็นน้องก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะสำหรับรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราว่ามันน่ารักมากๆเกาหลีมากๆอะ่ะ คือด้วยความที่ส้นมันหนาค่ะ มันก็จะแบบเดินแล้วมันจะเด้งๆมากอะ่ะ แล้วมันก็support เท้าดีมากๆเลยนะคะ เราอ่ะได้รองเท้ารุ่นนี้มาเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วเราก็เอาไปใส่ตอนที่ไปไต้หวันตอนปลายปีอะค่ะ แล้วคือด้วยความที่ไปต่างประเทศก็คือเดินเยอะมาก ซึ่งมันก็คือใส่สบายมากไม่มีปัญหาเลย ไม่ปวดเท้า ไม่ปวดน่อง ไม่ปวดหลังนะคะ จริงๆ คู่นี้เป็นคู่ที่2แหละ เราอะซื้อคู่นี้มาก่อน มันจะเน่านิดนึงนะ เนี่ยเราซื้อสีขาวมาก่อนนะคะ แล้วคือใส่สบายมากอะ จนเรากลับมาซื้อสีนูดอีกคู่หนึ่ง ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เราจะซื้อผ่าน Supersports นะ คือมันจะลดราคาบ่อยมากลดในลดนะคะ แต่ว่าตามช็อป Skechers ตามห้างต่างๆ ก็มีนะ ลองไปเช็คดูได้ อีกอย่างที่เราชอบแบรนด์ Skechers นะคะ เพราะว่า Skechers มีไซส์ใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิป Adidas คลิปที่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเราเป็นคนเท้ายาวมาก เราเท้ายาว 26.5 เซนติเมตร คือใส่รองเท้าเบอร์ 43 แต่ว่าไซส์ใหญ่สุดของ Skechers คือเบอร์ 41 แต่เราใส่ได้ เพราะว่า ไซส์ 41 ของ Skechers ยาว 28 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากหารองเท้าไซส์ใหญ่อะลองไปดูแบรนด์ Skechers ได้ แล้วก็จะได้รองเท้าเพื่อสุขภาพที่ราคาไม่แพง อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากได้เป็น court shoe slip-on อะไรเงี้ยก็มี หรือว่าใครที่มีปัญหาแบบรองช้ำอะไรเงี้ยแนะนำมากๆ เลือกพื้นที่เป็น Memory Foam คือจะเดินสบายมากๆเลย hard sell เหมือนเขาจ้างนะคะ แต่ว่าชอบจริงๆ อยากให้ไปลองกันนะพูดถึงวันนี้นะคะ
สุดท้ายที่จะ
จะเรียกว่าเป็นไอเทมก็ไม่ได้นะคะ แต่อยากจะพูดถึงศิลปินที่เราชอบ นั่นก็คือซูโฮ EXO นั่นเองนะคะ ทุกคนรู้นะคะว่าเราเป็นติ่งนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นแฟนคลับของวง EXO ตั้งแต่เขาเดบิวต์นะคะ แล้วก็ main ของเราเนี่ยก็คือซูโฮหรือว่าคิมจุนยอนนะคะ leader ของวง EXO นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาเป็นทหารอยู่นะคะ ก็เพิ่งเข้ากรมไป แต่ก่อนที่จะเข้ากรมนะคะ เขาก็ได้มีโซโล่อัลบั้มนะคะ เป็นโซโล่อัลบั้มแรกของซูโฮนะคะ เพลงโปรโมทหลักของมินิอัลบั้ม Self Portrait นะคะ ก็คือเพลง Let's Love หรือว่าเพลง 사랑하자 นะคะ
Yeah. You're my dream, you're my dream.
สามารถไปหาดูได้หาฟังได้นะคะใน YouTube search ว่าซูโฮ EXO ก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองนะคะ ก็อยากพูดถึงมากจริงๆอ่ะ คือเรารู้สึกว่าเขาแบบ เราชอบซูโฮมา 8 ปีอ่ะ แล้วก็ช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเขาก็เป็นหนึ่งในความสุขของเราอ่ะโอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้นะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักไปลองฟังเพลงกันดูนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ไอเทมที่เราเอามาพูดถึงในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะติจะชม หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ ดูกันมาจนจบนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมไปฟังเพลงของซูโฮนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ